สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเซลโอร้านดีเจริญยนต์ค่ะเมื่อนี้จะพามาเบิงนะคะ มันติ950ค่ะ ตอนนี้ปีจดปี 2017 ค่ะ ปีคศ 2017 นะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 359,000 ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 20,000 กว่าๆนะคะ โดยคันนี้จะใส่ชุดแต่งที่ติดมากับศูนย์เกือบจะทั้งคันเลยนะคะ เป็นชุดแต่ง performance จะมี crash bar สีเงินค่ะ กันเครื่องด้านล่างนะคะ การหม้อน้ำไฟสปอตไลท์มีสวิตช์ตรงรุ่นเลยนะคะกล้องหลังมีไว้ใส่ของขนาด 39 ลิตรนะคะ คันนี้จะเป็นล้อสี่ลวดแบบ tubeless ยางคันนี้ได้ของคอนติเนนทัลรุ่น TKC 70 ยางลายสวยเลยค่ะ ระบบไฟต่างๆ ช่างที่ร้านเช็คให้หมดแล้วน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆก็เช็คไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ พวกร่องรอยชนหนักคันนี้บ่มีเลย จะมีแค่ร่องรอยการใช้งานทั่วไป ซึ่งถ้าผู้ใดชอบรุ่นนี้ของมันติอยู่แล้ว อยากได้รถทรง adventure สวยๆสักคันลองเลือกดูคันนี้ได้เลย เป็นรถที่รูปทรงสวยงามจริงๆ แต่ตอนนี้ราคากำลังน่าสนใจเลยนะคะสำหรับรับประกันทางร้านจะมีบริการหลังการขายค่ะ หรือว่าลูกค้าซื้อเข้าไปบ่แน่ใจหรือว่ารถมีปัญหาอีหยังก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามทีมช่างร้านดีเจริญยนต์ได้เลยนะคะสำหรับราคาเงินสดคันนี้นะคะอยู่ที่ 359,000 ค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ตัวนี้ใส่เงินออกรถอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะคะผ่อน4ปีหรือว่า 48 งวดอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทค่ะ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดาวน์ซอยครึ่งหนึ่งนะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามเซลโอได้เลยค่ะ เดี๋ยวโอจะไอรายละเอียดให้นะคะสำหรับเอกสารตัวนี้ก็จะมีเป็นสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะใบรับรองเงินเดือนหรือว่าสลิปเงินเดือนค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็จะมีเป็นใบจดทะเบียนพาณิชย์หรือว่าทวิ50ค่ะ หรือว่ามีหน้าร้านที่อ้างอิงได้นะคะ มาฟังเสียงคันนี้กันเลยนะคะ ค่ะท่อเดิมๆก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ สำหรับผู้ใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ที่ dbigbike.com ได้เลยนะคะ สามารถโทรเข้ามาติดต่อที่เบอร์โอได้ที่เบอร์ 0661621119 นะคะ หรือว่า add ไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะสำหรับสุดท้ายนี้แล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์นำเลยเด้อค่ะเบอร์นี้ก็ลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ